คัดโครโมโซมผ่านมาหนึ่งตัวใส่ท้องค่ะพอใส่ไปได้12 วิหมอตรวจนิฟให้มีภาวะเสี่ยงค่ะ คู่ที่18เสี่ยงทราบผลตอน20 วิก็ตัดสินใจยุติวันนั้นเลย ตอนที่ยุติที่เอาน้องออกมาก็คือเป็นเด็กอะค่ะเขาครบทุกอย่างแล้วเห็นหน้าเขาแล้วค่ะครูก้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดอกไม้สดใสมากแม่เดียเจอกันอีกแล้วแม่เดียแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรอายุอาชีพจังหวัด
ชื่ออุบลเปลี่ยนชื่อค่ะอยู่จังหวัดสกลนครทำธุรกิจส่วนตัวค่ะอายุ42
ตอนนี้คลอดน้องเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
แม่อัปเดตหน่อยตอนนี้คลอดน้อง
ชื่อน้องเดโมค่ะเด็กชายภูมิรพัฒน์พรหมลังค่ะตอนนี้ได้20วันค่ะคลอดวันที่1สิงหา
น้ำหนักดีไหมคะแม่
3 โล 370ค่ะ
โอ้3 โล 370นะคน42นะซึ่งท้องนี้จริงๆก็คือการ ICSI ครั้งที่8โอ้โหทรหดจริงๆต้องย้อนนะแม่ๆบางคนอาจจะเคยเห็นหน้าแม่เดียมาก่อนในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่เราเคยสัมภาษณ์เคสแม่เดียกันมาแล้วตอนนั้นแม่เดียบอกครูก้อยว่าเราทำ ICSI มา7ครั้งเสียเงินไปเป็นหลักล้านมันทำอะไรกันเยอะขนาดนั้นปล่อยเวลามานานขนาดนั้นถึง7ครั้งเลยที่ผ่านมาคือ6ครั้งไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะ
แล้วมาสำเร็จครั้งที่บำรุงครั้งที่7
ค่ะ
คัดโครโมโซมผ่านกี่ตัวนะคะ
คือส่งคัดแค่4อะค่ะ
แล้วผ่านกี่ตัวคะ
ผ่าน1ค่ะ
อ๋อโอเคแสดงว่ารอบที่7น่ะ blastocyst อ่ะ4ที่เราคัดโครโมโซมแล้วก็ผ่านมา1ตัวในวัย
ค่ะ
42ปีหลังจากบำรุงแล้วก่อนหน้านั้นไม่เคยคัดผ่านหรือว่าไม่เคยได้ blast
ไม่เคยได้บาสค่ะ
โอ้
หมอบอกว่าไข่ได้เยอะค่ะแต่ว่ามันไม่ได้คุณภาพอ่ะ
ไม่ได้คุณภาพ
ใช่ค่ะคือที่เริ่มบำรุงจริงจังแล้วก็ได้คัดโครโมโซมผ่านมาหนึ่งตัวใส่ท้องค่ะพอใส่ไปได้12 วิหมอตรวจนิฟให้มีภาวะเสี่ยงค่ะคู่ที่18เสี่ยงหมอก็เลยขอตรวจน้ำคร่ำก็คือมีปัญหาจริงๆคู่ที่18ทราบผลตอน20 วิก็ตัดสินใจยุติวันนั้นเลย ตอนที่ยุติที่เอาน้องออกมาก็คือเป็นเด็กอะค่ะแต่ว่าเป็นไซส์เล็กแค่นั้นเองเขาครบทุกอย่างแล้วเห็นหน้าเขาแล้วค่ะครูก้อย
ก็คือเขาดิ้นเขามีความรู้สึกกับเราครูก้อยสอบถามนิดนึงเราคัดโครโมโซมผ่านแล้วแต่สุดท้ายพอเรามานิบผลมันผิดปกติ
ใช่ค่ะก็ยังมีความหวังค่ะว่าอาจจะไม่ใช่เพราะโครโมโซมเราคัดผ่านแล้วผลนี้อาจจะลวงก็ได้
เราคิดมาตลอดว่ามันอาจจะผิดพลาด
ใช่ค่ะ
ด้วยใจของคนเป็นแม่ถูกไหมก็คือภาวนาให้ผลตรวจนิบเป็นผลตรวจผิดพลาดซึ่งคุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นมันจะชัวร์ 100% ก็ต่อเมื่อคุณเจาะน้ำคร่ำเพราะว่าการเจาะนิบเนี่ยความแม่นยำมัน 99% ต้องรอเจาะน้ำคร่ำซึ่งการเจาะน้ำคร่ำมันต้องรอให้ท้องโตนิดนึงก่อนคือสักประมาณ5เดือนนะมันถึงจะเจาะได้ไม่งั้นมันจะไปกระทบกับเด็กแล้วอาจจะทำให้เกิดการแท้งกูก็ถามนิดนึงว่าระหว่างที่เรารอจนกระทั่งถึงเวลาที่จะเจาะน้ำคร่ำได้สภาพจิตใจเราเป็นยังไง
ได้ แต่ปลอบใจตัวเองค่ะครูก้อยว่าไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเราคัดโครโมโซมแล้วด้วยที่ฟังเคสครูก้อยที่ครูก้อยเคยเล่าให้ฟังค่ะของพี่สาวครูก้อยนะ
ของดร.
ก็
จอย
ค่ะแต่ก็ยังปลอบใจว่าไม่น่าใช่หรอก
ก็แสดงว่าทุกวันที่เรานอนอยู่เราใช้ชีวิตอยู่ก็คือเราใช้ชีวิตอย่างมีความหวังแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นผลลวง
มันนานมากค่ะครูก้อยในช่วงเวลาที่รอนี่มันนานมากจริงๆ
ต้องอธิบายว่าเผื่อแม่ๆบางคนเคยดูเคสดร.จอยนะคะของเคสดร.จอยกับเคสของแม่เดียเนี่ยจะมีความต่างกันตรงที่ของเคสดร.จอยเนี่ยจะไปเจอความผิดปกติตรงโครโมโซมเพศจากที่เขาเคยเช็คเป็น XX เนี่ยมันออกมาเป็น XO ก็คือเป็นภาวะ Turner Syndrome ก็คือจะมีความผิดปกติที่โครโมโซมเพศซึ่งถ้าสมมุติว่ามันผิดปกติจริงเด็กก็จะไม่มีรังไข่จะเป็นหมันแต่ว่าจะไม่ได้ผิดปกติในเรื่องของสมองแต่ว่าถ้าเป็นโครโมโซมคู่ที่18อันนี้จะเป็นความผิดปกติคล้ายๆกับพวกดาวน์ซินโดรมซึ่งมันจะมีความแตกต่างคือส่วนใหญ่ถ้าเจอคู่ที่18คู่ที่16คู่ที่21เนี่ยมักจะแม่นสูงกว่าเจอคู่ที่เป็นโครโมโซมเพศพูดง่ายว่าโครโมโซมเพศเจอแล้วอาจจะเป็นผลรวมได้เยอะกว่ามักจะเป็นอย่างนี้ตอนนั้นเราบอกว่าทั้งวันทั้งคืนของเราคือรอคอยวันที่จะตรวจน้ำคร่ำครูก้อยถามหน่อยว่าวันที่คุณหมอเจาะน้ำคร่ำวันนั้นแม่คาดการณ์ไหมว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้
คิดว่าผ่านอย่างเดียวเลยคือกลัวตัวเองรับไม่ไหวอะค่ะคือน้องดิ้นเรารู้สึกอะค่ะก็คือ5 เดือนเขาดิ้นแล้ว
เราบอกกับเขาว่ายังไงคะเราบอกลูกยังไงบ้างในระหว่างที่เรารอ
ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวผลออกมาก็ปกติ
ปลอบลูกแล้วก็ปลอบตัวเองแต่คุณหมอตรวจปุ๊บเขาโทรมาบอกเหรอคะ
วันสุดท้ายเลยนะคะครูก้อยคือปกติแล้วอะเท่าที่ฟังมาก็คือถ้าผลผิดปกติเขาจะแจ้งเราเร็วแต่ถ้าผลช้ามันมีโอกาสที่จะเป็นปกติวันสุดท้ายเลยค่ะโทรมาก็บอกว่าผลผิดปกตินะพยาบาลบอกว่าเข้ามาพบคุณหมอที่ฝั่ง ค่ะ แต่พอวางสายไปก็ร้องแล้วค่ะ แต่ในใจก็ยัง อาจจะเอาไว้ได้อาจจะแบบยื้อเขาไว้ได้ยังไม่ต้องเอาออกค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าคู่ไหนอาจจะเป็นคู่ที่มันไม่ได้ผิดปกติมากอาจจะแบบยังคลอดออกมาแล้วยังใช้ชีวิตได้เราคิดอย่างนั้นอีกก็คือพูดง่ายๆพยายามหาทางออกให้กับตัวเองพอไปเจอคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอเอาโทรศัพท์ให้แฟนดูค่ะก็คือไม่ให้เราดูเลยก็คือเปิดให้ดูว่าถ้าคู่ที่18ผิดปกติและถ้าเอาเด็กไว้เขาคลอดออกมาเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงเขาจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนหมอบอกว่าอาจจะทำให้เด็กคลอดก่อนกำหนดหรือว่าเสียชีวิตในครรภ์ถึงคลอดมามีบางเคสก็อยู่ได้แค่วันสองวันมากสุดก็ไม่เกิน1 ปีอะค่ะด้วยอายุที่เยอะแล้วถ้าเรายื้อเอาไว้ก็คือสมมุติว่าต้องผ่าคลอดก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นกว่าจะมีใหม่ได้อีกแต่ถ้าเราตัดสินใจที่เราจะยุติเลยเดี๋ยวลูกก็จะกลับมาอยู่กับเราเร็วขึ้นค่ะด้วยที่เราทำมาก่อนอันนี้เราไม่เคยบำรุงมันก็ไม่ติดก็คือใช้ไม่ได้แต่พอเราบำรุงจริงจังปุ๊บทำตามแบบที่ครูก้อยแนะนำแอดมินแนะนำก็คือเราท้องเรารู้แล้วอะค่ะว่าเราต้องทำยังไงก็เลยมั่นใจค่ะว่าถ้าเรายุติตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมีใหม่ได้ค่ะ
โอเค คือมันเหมือนกับมีแก่นให้เรายึดว่าโอเคไม่เป็นไรถ้ารอบนี้ผิดพลาดไม่สมบูรณ์ไปรอบหน้าเรารู้แล้วอะว่าเราต้องทำยังไงใหม่ซึ่งอันเนี้ยจะให้ความรู้แก่แม่ๆที่ฟังนะคะกรณีที่เราคัดโครโมโซมตัวอ่อนผ่านมีโอกาสที่จะไม่ผ่านประมาณ 1% คือจริงๆหมายความว่าเขาก็ผิดปกติตั้งแต่แรกนั่นแหละแต่ผลตรวจอะมันออกมาเป็นปกติ แบบนี้มี 1% มันดันมาเป็นเราซึ่งเราก็ไม่คิดหรอกว่าไอ้ 1% นั้นมันจะมาตกอยู่ที่เราแม่นึกออกไหมแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะว่าการตรวจโครโมโซมตัวอ่อนนะคะเขาจะดึงเอาเฉพาะเซลล์รกซึ่งเป็นเซลล์รอบนอกไปตรวจเพราะฉะนั้นผลตรวจที่บอกว่าปกติอาจจะเป็นผลของเซลล์รกไม่ใช่ผลในตัวอ่อนเองเขาก็เลยต้องมาใช้วิธีการนิบซ้ำอีกรอบหนึ่งหลายเคสก็ถามครูก้อยว่าโอเคเราตรวจโครโมโซมตัวอ่อนแล้วใส่ตัวอ่อนไปเรียบร้อยแล้วหลังจากเราตั้งครรภ์แล้วเราควรนิบซ้ำไหมคะเนี่ยจะมีคำถามอย่างเงี้ยครูก้อยก็เลยบอกว่านิบซ้ำไปเถอะเพราะว่ามันเป็นการ double check เนื่องจากว่าการส่งตัวอ่อนคัดโครโมโซมความแม่นยำมันก็ไม่ได้ 100% มันก็ 99 แม้กระทั่งนิบก็ยังไม่ได้ 100% หรือ 100% คือ final กันที่น้ำคร่ำ ตอนนั้นโอเคคลอดด้วยวิธีอะไรอะคะผ่าเหรอคะ
หมอเหน็บยาค่ะต้องเหน็บเช้าเย็นวันแรกที่เหน็บแล้วนั่งรถกลับบ้านมันปวดท้องแล้วก็รุ่งเช้าไปเหน็บอีกก่อนจะเหน็บก็ถามหมอว่าหมอคิดว่าเขายังอยู่ไหมคะ หมอบอกว่า ยังอยู่แม่อยากดูไหม แต่ว่าเดียดูไม่ได้เดียบอกไม่ค่ะ
เหน็บกี่วันนะคะถึงมีการคลอดออกมา
ประมาณ 4-5 วันค่ะหมอก็ยังว่าปกติเหน็บก็ไม่น่านานขนาดนี้
แล้วคลอดนี่คือหมายถึงว่าเราต้องออกแรงเบ่งไหมคะหรือว่ามดลูกมันบีบตัวออกมาเอง
น้ำเดินค่ะพอน้ำเดินแล้วหมอก็เลยให้ยาเร่งคลอดค่ะมดลูกก็บีบตัวออกมาเองไม่ได้ออกแรงเบ่งค่ะ
เหมือนเราก็เข้าไปในห้องคลอดเหมือนกับคนอื่นที่เขาไปคลอดแต่ของเราเข้าไปยุติการตั้งครรภ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราได้เห็นหน้าลูกไหมคะ
เห็นค่ะหน้าเหมือนพ่อมากเลย
โอ้คือเขาเป็นทารกแล้ว
ใช่ค่ะ
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ได้คะแม่
ตอนนั้นได้อยู่ประมาณเกือบ3 ขีดเพราะว่าหมอบอกว่าถ้าเด็กที่โครโมโซมผิดปกติตัวเขาจะเล็กกว่าปกติค่ะแต่ที่เห็นก็คือมือเขาจะไม่ได้ลูบค่ะจะงอนิดนึง
ตอนนั้นที่แม่ดูเราบอกอะไรกับเขาคะตอนนั้นในใจของเรา
แม่จะ ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็จะรีบกลับมารับหนูไปอยู่กับแม่นะลูก
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแม่ต้องเข้มแข็งแบบนั้น แม่จะรีบแล้วแม่ก็จะ มารับลูกใหม่ แม่เตรียมมดลูกแม่ให้พร้อมลูกต้องมาใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วร่างของน้องคือโรงพยาบาลเก็บไว้หรือว่าเรานำมาประกอบพิธีทางศาสนาคะ
เอากลับค่ะ
เหมือนเราคลอดทารกคนหนึ่งเลย
ค่ะ
โอเคคราวนี้3เดือนบำรุงใหม่เลยเตรียมผนังมดลูก
ใช่ค่ะคลอดน้องคนที่เสียไปวันที่9กรกฎาคมพอหลังจากนั้น3เดือนก็เริ่มบำรุงเลยค่ะแล้วก็เตรียมผนังเก็บไข่ใหม่แล้วก็พร้อมใส่วันที่1ธันวาค่ะ
โอ้ใช่แม่ต้องเก็บไข่ใหม่ครูก้อยลืมเพราะแม่ไม่มีตัวอ่อนแล้ว
ค่ะ
สรุปคือแม่ต้องเก็บไข่ใหม่ครั้งที่8
ค่ะ
บำรุง3เดือนแล้วเก็บไข่รอบนั้นได้ตัวอ่อนคัดผ่านกี่ตัวคะ
ได้ไข่6ฟองส่งคัด4ค่ะผ่าน3
โอ้ แม่ โอ้ยสุดยอดมากเลยคือรอบนี้จำนวนฟองไข่มันก็ตกลงแล้วเพราะว่าอายุเราแต่ว่ามันก็ถึงล้านตั้ง4อ่ะแล้วส่ง4ผ่าน3
ใช่ค่ะ
แก่กว่าเดิมแต่ผลลัพธ์ดีกว่าเดิม
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าเป็นเพราะว่าเราบำรุงตั้งแต่ท้องที่7อะค่ะพอ8เราบำรุงต่ออีกมันก็เลยได้เยอะขึ้น
โอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวลองบอกสเต็ปการบำรุงนิดนึงค่ะเช้าจดค่ำเลยค่ะ
เช้าตื่นขึ้นมาก็น้ำมะกรูดก่อนค่ะแล้วก็ชงโปรตีนกูดเกนงาดำคือช่วงนั้นอัดโปรตีนเยอะค่ะวันละ3ซองค่ะเพราะว่าคิดว่าตัวเองกินอาหารได้ไม่ถึงนะคะแล้วมันต้องทำแข่งกับเวลาน้ำมะกรูดก็เช้าเย็นเลยยิ่งช่วงที่เก็บไข่4ขวดค่ะ
ช่วงที่ฉีดกระตุ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่คุ้มค่ะครูก้อย
วิตามินล่ะคะวิตามินบำรุงไข่
ทุกตัวเลยค่ะโอเวอร์ออแล้วก็ตัวที่เป็นน้ำมันปลาค่ะแล้วก็ตัวที่ไข่สาวค่ะ
วาจินารี
ใช่ค่ะแฟนเองก็จากที่ไม่กินก็กินค่ะตัวที่บำรุงสเปิร์มเหมือนที่พี่เจมส์กินนะคะ
MCO
ใช่ค่ะ
โปรตีนเฟอร์ต้า
ค่ะลาบปลาไหล
แล้วปลาไหลเผือกโอ้โหคือแฟนไปขั้นสุดเหมือนกันนะ
ค่ะ เรารอไม่ได้ค่ะครูก้อยจัดเต็มทุกอย่าง
ความหมายคือจากความล้มเหลวในครั้งนี้เหมือนกับว่าเรามาจัดตัวเองมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการผิดพลาดหรือว่าล้มเหลวซ้ำรอบที่ผ่านมาถ้าเทียบรอบที่7ที่เริ่มบำรุงตอนนั้นอะกับครั้งที่8อะไรให้คะแนนมากกว่ากัน
8เยอะกว่าค่ะ
โอ้8แน่นกว่านะรอบนี้สามีก็ต้องร่วมด้วย
ใช่ แล้วก็รอบที่7เดียบำรุงตามครูก้อยแค่ประมาณไม่เกิน2เดือนค่ะเหมือนเวลามันสั้นไปมันไม่ถึง3เดือนด้วย
แต่รอบนี้3เดือนเพราะว่ายังไงก็ตามมดลูกมันก็ต้องพักอย่างน้อย3เดือนมันถึงจะตั้งครรภ์ใหม่โอเค3เดือนคือผลลัพธ์ดีมากคัดโครโมโซมผ่านครั้งก่อนที่เราต้องยุติการตั้งครรภ์น้องเพศอะไรนะคะ
ค่ะ ผู้หญิงค่ะ
แล้วครั้งนี้ล่ะคะ
ผู้ชายค่ะ
อ๋อก็ได้เป็นผู้ชายคราวนี้พอแม่เตรียมใส่ตัวอ่อนก็เป็นการใส่ครั้งแรกแล้วก็ติดเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งที่แม่คัดโครโมโซมตัวอ่อนแม่ก็รู้เพศมาก่อน
จริงๆใส่2ใบค่ะครูก้อยแต่ว่าฝ่อไป1ใส่ชายหญิงค่ะ
เพื่อเพิ่มโอกาสว่าถ้าตัวไหนเขาผิดปกติไม่ติดก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวผู้หญิงตอนแรกละลายออกมาแล้วเขาฟื้นไม่ดีค่ะก็เลยใส่คู่
ปรากฏว่าติดเป็นผู้ชาย
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่หนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
ในวัยนี้คุณก็ถือว่าแบบมหาศาลมากนะตัวอ่อน3ตัวคันนี้ตรวจนิปตรวจอะไรทุกอย่างก็คือเรียบร้อยหมด
ผ่านหมดทุกอย่างค่ะ
ตอนที่ตรวจนิปท้อง2อะค่ะเรามีแบบกลัวว่ามัน จะเป็นแบบเดิมอะ
กลัวว่ามันจะเกิดอะไรผิดพลาดอีกมันเหมือนตัวเองว่าเราท้องจริงๆใช่ไหมเราไม่ได้ฝันใช่ไหมมันหลอนไปจนถึงวันที่เราเจาะน้ำคร่ำรอบที่แล้วอะค่ะ
รอบนี้เราไม่ต้องเจาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพอเราตรวจนิปมามันไม่มีความเสี่ยงอะไรเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเจาะ
ใช่ค่ะ
แล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรจนคลอดน้องออกมาได้ยินเสียงอ้อแอครูก้อยดูได้ไหมคะ โอ้โหผมมาลูกเอ้ย โอ
เหมือนครูก้อยบอกเลยค่ะ
้ยโอ้ย
โปรตีนวันละ2 ซองงาดำกูดเกณฑ์นี่ผมจะเยอะนะ
เห็นแล้วจะร้องไห้เลยอุ้ยหล่อมากเลยลูกสมบูรณ์สุดๆเลยอ่ะ3 โลกว่าแม่อายุ42อ่ะ
คลอดตอน37 วีคค่ะ
37 วีคเนาะพอดีแตะเส้นพอดี
อยู่ถึง40 วีคก็น่าจะ4 โลครึ่ง้
โอ ครูก้อยก็ว่างั้นแม่บำรุงดีตอนท้องก็ยังบำรุงถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตอนท้องเรายังกินโปรตีนกู๊ดเกรนงาดำนมแพะ
ใช่ค่ะ2 รอบค่ะต่อวัน
2 ซองต่อวันกินรอบครูเกตเพราะว่าถ้าครูก้อยอ่ะครูก้อยจะแนะนำให้คนท้องอ่ะกินแค่ซองเดียวพอ
ใช่ ค่ะ
กลัวลูกจะแบบโตเกินใช่แต่ว่าท้องนี้ผ่าหรือว่าคลอดเองคะ
ตัวใหญ่ ผ่าค่ะ
ทางนี้ผ่าโอเคแต่ถ้าคนที่แบบ plan จะผ่าได้ลูกตัวโตไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่จะคลอดธรรมชาติอ่ะเดี๋ยวจะยากเพราะครูเกตอ่ะเขากิน2 ซอง 2 ซองแล้วเซฟเฟอร์อ่ะเกือบ4 โลโอ้โหออกมาแบบตัวเบ้อเริ่มเลยสุดยอดมากเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กโปรตีนกูดเกนงาดำนะจะออกมาทรงนี้หมดเลย
ค่ะ ตัดข้างหูให้นะคะพ่อก็ตัดให้เพราะว่าผมมันยาวมากค่ะ
อุ้ย คุณพ่อหน้าตายังไงเนี่ยหน้าเหมือนคุณพ่อใช่ไหมคะเดี๋ยวขอดูต้นแบบหน่อยไหน สวัสดีค่ะพ่อโอ้ยรู้แล้วเหมือนคุณพ่อจริงๆเหมือนจริงๆเลย <laughs> โอ้ยลูกพ่อเอาไปเลยลูกคุณพ่อความรู้สึกเป็นยังไงคะได้อุ้มน้องเดโม
รู้สึกรักลูกคนเดียวครับตอนเนี้ย
ได้สงสารรักเมียด้วย
เมีย
<laughs> น้ำนมยังมาไหมคะแม่
มาอยู่แต่ว่ายังไม่พอค่ะเขากินเก่งมาก
ยังไม่พอเด็กผู้ชายกินดุมากเดี๋ยววันนี้ครูก้อยส่งน้ำหัวปลีไปให้2 ลังนะหัวปลีผสมอินทผลัมผสมพรุนแม่ไปกินได้เลยวันละ2 ขวดรับขวัญน้องเดโม่นะน้ำนมจะได้พุ่งๆแล้วแม่อย่าลืมกินตัวซุปไก่ดำสูตร2อ่ะที่มันผสมขิงกับปีกล้วยอ่ะแม่ร้อนทะลุทะลวงนมพุ่งนมกระฉูดเลยแล้วก็ขิงดำยังกินนะ
ค่ะ
นมมันจะออกเยอะๆโปรตีนก็กินได้กับอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้กินคือตัวเฟอร์ติไนออยล์อะค่ะตัวนี้แม่เคยกินยังคะ
กินแล้วค่ะ
เพราะว่าน้ำนมมันเป็นไขมันเนาะถ้าเรากินไขมันดีน้ำนมก็จะเป็นน้ำนมดีลูกเราก็จะได้ไขมันดีด้วยอยากให้แม่เป็นกำลังใจให้กับแม่ๆท่านอื่นหน่อยเพราะครูก้อยว่าเคสแม่ก็เป็นเคสที่ยากพอสมควรนะแล้วก็ผ่านจุดที่เป็นจุดวิกฤตอะในชีวิตมา มันเป็นจุดที่ครูก้อยมองว่ามันรุนแรงกว่าคนที่ใส่ไม่ติดนะ คือต้องมีการยุติเนี่ยมันเจ็บปวดกว่า เป็นกำลังใจให้กับเคสที่อาจจะเคยแท้งหรือว่าเคยเจอสิ่งที่เราเคยเจอมาค่ะ
คือเรารู้แล้วว่าเราทำยังไงเราถึงจะได้เขามา เพราะฉะนั้นมันไม่น่ากลัวในเรื่องการที่จะยุติดีกว่ายื้อแล้วเขาคลอดออกมาถ้าเขาไม่สมบูรณ์วันนั้นไม่ใช่เราคนเดียวที่เจ็บปวด ลูกเองก็เจ็บปวดด้วยค่ะ ที่เขาจะต้องใช้ชีวิตอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่น
ครูก้อยมองว่าทัศนคติแบบนี้ดี มันทำให้เราไปต่อได้แล้วเราก็ไม่ดราม่านานเกินไปแต่โอเคความเสียใจมันเกิดขึ้นมันต้องมีจังหวะที่เราต้องเสียใจแต่ว่าแม่เดียเข้มแข็งแล้วก็ลุกเร็วแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ก็เนี่ย <laughs> นอนหล่ออยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมลุกเร็วก็ได้เร็วขอบคุณนะคะเดี๋ยวครูก้อยส่งของบำรุงไปให้นะคะ
ขอบคุณครูก้อยนะคะที่ให้มีเดโมเกิดมา
ขอบคุณมาก โอ้ยแม่เดียเยี่ยมเดี๋ยวอีกคนนึงรอให้นมเสร็จใส่ใหม่ตั้งใจเอาสองไหมแม่หรือว่ายังไง
หมอก็ชวนอยู่ค่ะ
มีก็ใส่เถอะแต่ว่าต้องให้เดโมกินนมให้เต็มอิ่มก่อนเพราะว่าถ้าเรายังนมไม่หดอะค่ะมันยังใส่ตัวอ่อนไม่ได้ต้องนมหดนมแห้งแม่ก็ต้องตีว่าอีกปีหนึ่งปีหนึ่งก็43เนาะใส่44ข้อ45พอดีปึ๊บจบ45ขอบคุณแม่เดียนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ เดโม <laughs> หลับไม่คุยด้วยเลย